ครับช่วงสุดท้ายของ Ebiz Insight วันนี้นะฮะก็พอฟังคนที่อยู่ในแวดวงรถยนต์พูดคุยกันแล้วเนี่ย ไม่มีใคร
คือส่วนใหญ่ผมฟังดูนี่นะส่วนใหญ่ย้อนกลับไปจุดตั้งต้นหมด
<laughs> ครับ
ก็คือว่าในแง่หลักการไม่ค่อยเห็นด้วย
ครับ
ว่าเอ๊ะถ้าจะไปส่งเสริมให้มีรถคันแรกกันทำไม
อืม
ถ้าบอกว่าจะช่วยค่ายรถก็บอกเอ้ยขาขึ้นอยู่แล้วไม่เห็นต้องช่วยค่ายรถเลย
ครับ
ถ้าบอกจะช่วยคนทำงานได้มีรถคันแรก
อืม ครับ
เร็วขึ้นไวขึ้น แล้วก็ไปลดภาษีให้เพื่อให้ต้นทุนของเขาลดลงเนี่ยแต่
อืม
ส่วนใหญ่ก็บอกมันไม่ใช่งั้นนะเพราะมันต้องผ่อนไปอีก5
อืม
ปีนะ
ครับ
ชีวิตมันจะมีภาระเพิ่มพูนขึ้นทันทีแล้วจะพออยู่พอกินกันหรือ
อืม
เพราะฉะนั้นในแง่ตอบโจทย์ผู้ซื้อที่จะมีรถคันแรกตามนโยบายที่หาเสียงไว้ก็ยังเป็นคำถามโตๆว่าแล้วเขาจะอยู่กันไปอีกในข้างหน้าหลังจากซื้อรถเนี่ยต้องผ่อนเดือนละอย่างต่ำๆเท่าไหร่ละ
อืมก็
7-8 พันละมั้งผมว่านะ
ใช่ฮะครับค่าน้ำมันอีก
ก็ ค่าน้ำมันอีก
เดือนละ 4-5 พัน
แล้วมันจะเหลือกินกันแต่ละเดือนไหม
ครับ
นะฮะถ้าบอกว่าจะส่งเสริมค่ายรถเขาก็บอกว่าไม่เห็นต้องไปส่งเสริม
อืม
แถมไปทำแบบนี้ก็เท่ากับเดี๋ยวปีหน้าไม่ต้องขายเลย
ครับ
เพราะว่ามันซื้อกันปีนี้หมดแล้ว
อืม จะกลายเป็นทำลายเขาอีก
ก็เลยไม่รู้ว่าตกลง มันดีหรือไม่ดีกันแน่
ครับ
นะฮะ
อืมนะฮะ
เรายังไม่นับอะไรนะที่ณเดชน์ว่าพวกเต็นท์ก็
ครับ เดี๋ยวจะสวมสิทธิ์เดี๋ยวจะอะไรกันอีกเต็นท์รถมือสองก็จะวุ่นวายกันไปอีกกลายเป็นปัญหาที่จะต้องกลับมาแก้ไขนะฮะจากปมของตัวเองเงื่อนของตัวเอง
ยุ่งอีก ครับ
<laughs> ที่ทำไว้อยู่เรื่อยๆ
แล้วนึกภาพนะ
ครับ
รถ 500,000 คันที่มันจะต้องออกมาภายในปีหน้าสมมุติว่าเขาไปส่งมอบกันปีหน้าทั้งหมด
ครับ
500,000 คันเพิ่มมาจากตัวเลขปกติ
อืม
รถมันจะติดขนาดไหน
<laughs> ไม่อยากจะคิดเลยนะฮะเอาละครับนี่คือทั้งหมดของ Ebiz Insight วันนี้นะครับขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับวันนี้คุณรัชพลเหล่าวานิชผมพีเกียรติบุญเรืองพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ